วงเล็บ7นะครับภาษีธุรกิจเฉพาะประมวลกฎหมายรัษฎากรไม่เกินร้อยละ30วงเล็บ8ก็ภาษีสรรพสามิตตามกฎหมายว่าด้วยสรรพสามิตนะครับอัตราร้อยละ ไม่เกินร้อยละ30นะครับค่าภาคเหมืองแร่นะครับไม่เกินร้อยละ40นะครับค่าภาคเหมืองแร่1ข้อ12นี้ ข้อสอบก็เคยออกมาแล้วนะครับ วงเล็บ13นะครับค่าภาคปิโตรเลียมนะครับร้อยละ40นะครับ ในวงเล็บ18นะครับค่าธรรมเนียมนะครับออกข้อบัญญัติจัดเก็บของกรุงเทพนะครับไม่เกินร้อยละ30ต่อไปมาตรา27นะครับมาตรา27นะครับ ภาษีและประเภทอื่นนอกเหนือจากบัญญัติไว้ในมาตรา23 24มาตรา25 26นะครับ อาจกำหนดให้ภาษีและอากร